เดี๋ยววันนี้เสนอเรื่อง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออ เรื่องนั้นแหละอาวุธที่คุยกันเมื่อวานอ่ะ
อ่า ถ้าถ้าถ้าได้ขึ้นมานี่โอ้ตาแตกนะบอกเลยนะ
ก็ใช่เลย
ขายเศษแร่ฟ้ามีอยู่สามแสนกว่าอัน
ถาม
เอา เอาเลย
เศษละพันครับ
ให้เสร็จละ ให้เศษละสิบบาทเลยเอา
เสร็จแล้วพัง แม่งแพงกว่าเป็นแท่งอีก
เอา งั้นเอาเป็นแท่งเอาเป็นแท่งมาขายเถอะจริง
แม่งแพงกว่าเป็นแท่งอีก
ไอ้บ๊อบอีกแก อะไรนะ
เอาคู่นี้ปล่อยปกติครับสี่ทุ่มครับ
ห้าทุ่ม
ทุ่มห้าทุ่ม
สี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยประมาณนี้แล้วแต่เขา
ห้าห้าห้ามันกว่าจะปล่อยก็ทุ่มนึงแล้ว
ใช่
แต่สองทุ่มสิบห้าหมดโปรเทคนะ
จี ที บี อ่ะ เบ๊
ไม่พี่
น่ารัก
เอาจูจำดู
ไม่พี่
อ่า จีทีบี
สวัสดีครับ เมื่อผมนั่งดูคีย์บอร์ด
ผมว่าฝักไก่
ของอะไร
อยู่
ลงไม่ไม่ร่วง
นะ
จี ที บี
สงสัยไม่อยากให้ผมซื้อใหม่
เที่ยวไปทำอะไร
ลองด้วยเหรอ
น้ำส้มแม่งเลยหก
ไปขับไป
ชัวร์
ไม่ก็ตอนที่โหตอนที่แบบเขาเปิดขายพี่ไม่ซื้ออ่ะ
อย่างมากก็แค่อย่างมากก็แค่มือลอย
ก็จะไปรู้ไหมหรอกูก็ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วอ่ะตอนนี้มันมันเป็นแบบเออคนเขาฮิตกัน
อะไรวะ
จี ที บี
อ๋อ
ก็คือคือก็สุดอยู่ดี
แท็กก็ดีนะพี่พี่ลองแท็กไหม
แพงไอ้เบ้
แท็กของไอดอมอ่ะ
ทำไมขายทะเบียนตองเหรอ
พี่ลองมาขับดิ
ไม่เดี๋ยวเอาคันนั้นเดี๋ยวเอาให้ซิงใช้ดิ เพราะว่าเดี๋ยวให้ซิงไปงัดบ้านไง
อ่า
โอเวอร์นำครับตอนนี้เหมือนจะโอเวอร์นำ
เดี๋ยวแม่งให้แม่งทำงานเนี่ยเพราะว่าคือ คนมาทำงานดำแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
เก็บเงินแต่งงาน อาจจะ
โอเวอร์เหมือนจะนำแล้วฮะตอนนี้ เชื่อไฟลับฟันใน กายแสนไกล
ไอ้จอน เรื่องงัดบ้านเนี่ยกูอยากรู้มันแบ่งกันยังไงวะ
ว่า
ก็อย่างตอนนั้นงานที่อะไรนั้นตอน
ไม่รู้ว่าเรื่องงานบ้านกูไม่เกี่ยวเลย
มึงแม่มึงไม่ให้ใครงัดเลย
มาแรกๆอ่ะมี
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่รู้เลยว่ะเรื่องพวกงานบ้านมันพวกอหลงอหลงไอบิลลี่คำนวณอ่ะคิดคิดกันอ่ะ
อะไรดูไว้เหรอ ที่จะแต่ง ให้ใส่ธีมสีเขียว
กูไม่ค่อยยุ่งกับงานดำ
นี่มันอยากขายเพชรจัดเลยวะ
ถ้างานแต่งเขาจัดกันยังไงวะเนี่ย
เออเบิ้ลไปสองทีอ่ะ
รับเพชรเลทสามร้อยเหรอ
เอาเดี๋ยวมึงลองเดี๋ยว
ไอ้หนู ไอ้หนู มูน
ตอนนี้ที่มีคนติดต่อไว้เอ็มละพัน
มูน หลับมั้งเดี๋ยวส่ง
เอ็มละพัน
เอ็มละพันไอ้เหี้ยเติมกาชาไปไม่คุ้มเลยแหละ
อ๋อ
ฮะ
ขายกันแสนละพันตอนเนี้ย
เออ
เออรออะไรอ่ะ
เฮ้ยแสนละพันแสนละพันแสนละพัน
มัน M มัน มัน M ละหมื่นนะพี่ฮัลโหล
อ่า
เราขาย M ละ
ก็
นี่คุยเรื่องเงิน
พันนี่
M กันเหรอเนี่ย
ไม่เอากำไรเลยนะ
นี่ประเทศเราคุยเรื่องเงิน
ไม่
M กันเหรอเนี่ย
ไม่ใช่พูดถึงถ้าตีเป็นเงินกาชาไง
ไม่ได้เลยเลยอ่ะ
เฮียประเทศเราคุยเรื่องเงิน
ไม่ผมขายไปประมาณสามสิบเอ็มแล้ว
M กันเหรอ ฮะโอ้
กาชาพันลูกมันก็หมื่นหนึ่งไงใช่ไหมพันลูกมันก็ได้ประมาณ M หนึ่ง
ไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไปแล้วจันโจไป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 
แป๊บนึงคอยไม่ครับ
คุยเรื่องเงิน M กันเหรอเนี่ย
ขายเอ็มละหมื่น ขายไปสามสิบเอ็มแล้ว
ขายไปสามสิบ M เอาไอ้เหี้ยคุยเรื่องเอาไอ้เหี้ยคุยเรื่องเงิน M กันซะละเอา M ละหมื่นขายไปสามสิบ M แม่งเกมเก็บเวลปะเนี่ย ไอ้เหี้ยคุยกันไปเกมเก็บเวลเลย ถ้าเกิดเราไอ้นี่เรารวยไปแล้วนะผมบอกให้ถ้าผมขายเงิน M อะวันหนึ่งผมปล้นอะวันละสองแสนสองแสนวันละสองพันสองพันลองคิดดิ รวยแล้วไอ้เหี้ย ปล้นบ้าๆบอๆปล้นทุกวันอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย แล้วนี่มันแลนดำไม่ใช่เหรอวะ มาตีในแลนดำเลยเหรอวะ โอ้ยเชี่ยกดลงมาเสียวเลย
โอ้ ถ้าตีกันตรงนี้จริงๆคนประชาชนปกตินี่ยังไงเนี่ย
ลองหน่อยลองมายืน
มูนมูนลองกินตัวนี้มูนเออ
ไม่เอาล่วง
ไม่ล่วงล่วงเลยนะ
เกิดเลย
ข้างล่างมันมีหินอยู่
ไม่ไปเดี๋ยวขึ้นมาได้
ไอคีคอนนี่มัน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 คีย์บอร์ดนี่มันมันมาแรงเหรอวะเนี่ย
นี่อย่าเอาคนนี้ไปแทนอย่าเอาคนนี้ไปแทนหนูอะ
อย่าอย่าอย่าไม่ได้ครับ
ก็กูระวังตัว
เออผมระวังตายตลอด
เราเรา
ใจเย็นเพิ่งกินข้าวไปแมว
งั้นเราเราอยู่เฉยเราอยู่เฉยหยุดเราหยุดหยุด
เฮ้ย
ไม่แกล้งกันเลยปะ
อืม
อ๋อไม่ใช่นึกว่านั่นนึกว่าเด็ก เด็กไอเฉิน
ผู้หญิงผมส้ม
เออ
บัวหลีไอเฉินไปเนี่ย
ใช่ปะ
ผู้หญิงผมส้มนี่คือส้มๆรู้เปล่าเมื่อวานเห็นไปตกปลากับตาพะแนงหนูอยู่
ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยไอเบ ใช่ปะ
เบคอน
ใช่เหรอวะ
ฮะ ว่าไง
เบคอนหาย
โน่นโน่นข้างล่างนู่นวิ่งขึ้นมาอยู่น่ะ
เนี่ยเนี่ยใช่ปะ
เหมือนจะใช่ปะวะ
ต้องหนูต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเพราะ ตาพะแนงเขาคุยกับต้องเรียกว่าป้าส้มๆเหรอ ใช่ไหม แก่ไปปะ
อันนี้เราเป็นเครือญาติกับส้มๆด้วยเหรอเนี่ย
ไม่รู้ดิเขาเพิ่งมาทีหลังปะเพราะว่า ตาตาพะแนงเขาเป็น ป๊าป๊าบุญธรรมของหม่าม้าน่ะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วต้าพะแนงเขาคุยกับส้มๆอยู่เหรอ
อุ้ย
ใช่ เห็นเขาเมื่อวานเขาก็ไปตกปลาด้วยกันน่ะเห็นถ่ายรูปกันไม่หยุดเลย
โอ้ เฮ้ย
อ๋อ
มากเกินไปแล้วนะ
เออแล้วก็เออมันจะมีอีกตาตาชื่ออะไรอีกก็ไม่รู้ปะมาม้ามีปะเออป๊าป๊าทั้งสามคนน่ะ
โอ้ยเฮียเพื่อนกูจบละไอ้เฮีย
อีกคนก็ไม่ได้อยู่ที่นี่
ว่าเมด ฮัล โหล
Reset fight กันอยู่ตรงไหนครับ
ตอนนี้เหรออ่าแลนดำครับบีซีอยู่แลนดำอ่ะแต่โอเวอร์พี่ไม่รู้ใช่
ใช่ แลนแลนดำบีซีอยู่แลนดำ
โอเวอร์พี่ไม่รู้อ่ะ
ครับ
ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้ต้าพะแนงเขาจริงจังกับส้มๆไหมผมอยากรู้
หนูว่าน่าจะ ไม่มากอะแต่
เฮ้ย ไม่มากไม่มากคืออะไรวะเออไม่มากคืออะไร
ไม่มาคืออะไรวะ
เออมันมันดูกึ่งกึ่งอะเพราะว่าตาพะแนงเขาร้องเพลงเพราะด้วยเปล่าแล้วก็แบบ
วะ ทำไมอ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับร้องเพลงเพราะเลย
ไม่เกี่ยวอะไรกับร้องเพลงอ่ะ
ไม่
เราเอาคนคน
ไม่เอาแบบว่าในสถานะคนคุยสิมันประมาณไหน
สถานะคนคุยเหรอที่หนูดูก็ตัวติดกันก็น่าจะเป็นปรสิตชนิดหนึ่งที่ติดด้วยกันเยอะแยะเลยอะ
โอ้โห โอ้โห
ก็ ดูไม่ก็คนคุยอ่ะเขาก็อยู่กันทุกวันอยู่แล้วเขาก็น่าจะแบบเอากาวตาช้างมาแปะหลังพร้อมกันแล้วมั้งดูทรง
โอ้โห เขาติดกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่เวลาไปไหนเขาก็ไปด้วยอ่ะเห็น
โอ้โห ไอ้เหี้ยฉันดูเออไม่ได้
เฮ้ย ไม่อย่าพลาดพิงชื่อเพื่อนกู
โอเค โอเค
ชื่อเพื่อนกูไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่คือหนูก็ไม่รู้อ่ะเขาอาจจะจริงจังกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าผู้หญิงฝ่ายนั้นเขาคิดคนเดียวหรือว่าตาหนูอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นแต่แค่คิดแบบแบบ
อืม
คุยเฉยๆแต่ไม่ได้หวังฟันอะไรเงี้ยก็ได้ใครจะไปรู้
หวังเลยนะ
โอ้
หวังเลยนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หวังเลยนะ
ไม่ได้หวังฟันไง
ไอ้เย้ลึกว่ะไอ้เย้ลึกเลยอีกแล้วลึกเลยอ่ะ
เชี่ยลึกเลยอ่ะเออลึกเลยอ่ะ
เอ้าก็ต้องเป็นมุมมองของเขาหรือเปล่าแต่เรื่องนี้หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะเห็นเขาอยู่กันด้วย
หนูหนูไม่มั่นใจหนูพูดไม่หยุด
เออ
เออหนูหนูใส่เอาเลย
เลยอ่ะ
เออ
อ่ะหนูใส่เละ
หนูใส่เลย
ไม่แต่
เลยอ่ะ
อ่ะ
แต่หนูหนูก็รู้ไงหนูก็รู้
อยู่ไปหวังฟัน
อ๋
อยู่
แล้วอ่ะ
อ ไอ้เหี้ยเอ้ย
แต่จริงๆ
ใจเหรอ
ตาตาไห่เขาก็ร้องเพลงเพราะนะ
อ๋อ
เตะตกออก
เตะตกหรอกใครโดน
เขาจะเตะผมตก
เขาไปแล้วอ่ะ
ไปเถอะ
เอ้า
ตัดที
เฮ้ยเดี๋ยวตก
ไป
ไปเร็วขึ้น
เขาไปแล้ววนนะ
ตายแน่นอน
วนมาแล้วจากตรงนู้น
ระวังระวังไปพันนะครับระวังไปพันนะ
เขาขึ้นมาทำไม เปิดใหม่ปะล่ะ
แต่เขาอยากมาคุย
เขาขึ้นมาทำไมอะเมื่อกี้
เขาเราเปิด shouting เมื่อกี้ที่พูดอะ
ใช่กูไม่เปิดชาร์ติ้ง
เออ
shouting มาเนี่ย
ไม่เปิด
หนูเปิดชาร์ติ้งไปเนี่ย
ไม่ผู้หญิงอะคนคน
ไม่ไอ้หนูไม่เปิด
normal
ที่เล่าอะ
ชาร์ติ้งมัน
normal normal
คนที่เล่าให้เราฟังอะ normal เหรอ
ผมบอกใช่ไหม
เออ
normal
ไปดูดิดูหมามี
มามีเองเริ่มเอาแล้วแสดงความเป็นเจ้าของแล้ว
มาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แสดงความเป็นเจ้าของ
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยเสือเหรอไอ้เหี้ยเสือ <laughs>
เสือเนาะเอ้ย
ไอ้เหี้ยใครบอกไอ้เจียวเป็นเสือกูขำตลอดเลยอะ
นี่ไงเขาบอกว่าสู้ๆครับ
เฮ้ยดูดิเอ้ยแต่ป้าหนูไม่ตอบเลย